ผมก็กลับสวัสดีครับผมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับ map อาร์เซแลนด์เราจะมารีวิวอิซางิอนที่ทำการ awake ใหม่นะทุกคน เราดูที่โฟนะ ก็เปลี่ยนไปอันนี้คน แล้วก็เป็น skill 3ที่ทำการ awake นะคน มันไม่ก็ไปก็เป็น skill 5คนที่แย่งบอลจากเพื่อนนะ ส่งบอลมา ก็มานี้นะคน ตัวของอิซางิคนก็จะมีคลาสทีมพิเศษนะคนก็คือ ต้องเวลาเหลือ0-0นะคนหรือว่าทดเวลานะแล้วก็กด G นะกด 4เนี่ยคน ก็จะเปลี่ยนไปนะคนแล้วมันก็จะมีวงให้เรามายิงนะคนก็คือการกด3นะ พอถ้าเรากดปุ๊บมัน คือการการันตี ว่าเรานั้นจะยิงเข้านะ นี่คนก็การันตีเงี้ยนะคนสำหรับตัวของอิซางิก็มีแค่นี้คนว่าเราไปเล่นกันเลยดีกว่าคน let's go Direct shot โอ้โยไมเคิล มีคนเล่นตัวนี้เลยเหรอ เล่นตัวนี้ได้ของนางกันเหรอ อันนี้ ปึ๊บ อีกนี้ต่อไปอ่ะคือกล้วยน้อง อ๋อร่อยเหี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มาเลย อ่ะของฉัน มาเลย ไดเล็กช็อต ซื้อก็ได้ ไอสัตว์ไม่เข้าไอเหี้ย เอาบอลมา โอ้ มันยังไม่จบเว้ย ผูกันวอลเล่ เย้ นี่ไง อีโกอีทอะ มีคนนี้ก็พอแล้ว ปึ๊บ คำนวณ เดี๋ยวว่า มาดีครับ Direct shot ไปเลย Direct shot ดูโกรา นี่ไง หลอกหลอกหลอก นี่ไง direct shot มาเลย ไปเลย Direct shot โอ้แม่งเซฟได้ กูกันวอลเล่ กูส่งไปเลย เร็ววางไป ไป โอ้ ตามเองไป นี่ไง อะไรไอ้เล็กช็อต หลบหลบ ปึ๊บพุ่งไหลเล็กช็อต โอ้ย การคำนวณของฉัน มานี่ ของกู เอา เย้ย มาหน่อย มาเอ้ยเอาบอลมา ไดเล็กช็อต ไปเลย สวยน้อง วิจะผูกันวอลเล่ ไม่เข้าเหรอไม่เข้าเหรอเออ สวย ไป สวยน้อง ไอ้ไงเดี๋ยวช็อต เออ
俺がやりたいサッカーじゃない。